สวัสดีครับวันนี้มี L4508 เข้าใหม่1คันครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆเป็น 4508 ตัว DT นะครับ ดันหน้าผานหลัง คันนี้ไม่มีเล่มนะครับไม่มีเล่มนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ สภาพสีเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับผานหลังเป็นผาน5นะครับ ผานหลังเป็นผาน5ด้านท้ายไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ราคาคุ้มๆครับ 175,000 บาทนะครับเจ้าของเดิมไม่ได้ทำเล่มไว้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับ นี่นะครับ L4508 นะครับ ดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ราคาคุ้มๆครับผม 175,000 บาทครับไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ สภาพสวยครับสวยเดิมครับผม ทางร้านจะออกเป็นเอกสารซื้อขายให้นะครับ วิ่งดูครับผม สภาพถือว่า สวยๆเดิมๆนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ นี่นะครับ L4508 ดันหน้าผานหลังครับดันหน้าก็สวยๆอยู่นะครับ ราคาคุ้มๆครับ 175,000 บาทครับผม เดี๋ยวลองดูโฟวินครับผม นี่นะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ดูอีกรอบครับผม ประมาณนี้เลยครับ เครื่องแรงใช้ได้ครับ4สูบนะครับตัวนี้โฟวินทำงานปกติครับ ราคานี้คุ้มๆครับ 175,000 บาท ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับทางร้านออกเป็นเอกสารซื้อขายให้นะครับ สนใจมาดูรถได้ที่ร้านสมคิดการค้าครับผม เบอร์โทรติดต่อ 081-768-2479 ครับ หรือ 097-971-2677 เดี๋ยวพาดูเครื่องด้านในครับ ดูเครื่องด้านในครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ สภาพมาเดิมๆนะครับ ดูเครื่องนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ ไม่มีควันขาวนะครับตัวนี้เครื่องดีเลยครับ ดูน้ำครับผม น้ำปกติดีนะครับ ราคาคุ้มๆครับ 175,000 บาทเท่านั้นเองครับ ได้ไปใช้งานเลยครับเครื่อง4สูบเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยขันนะครับ ดูด้านห้องโดยสารนะครับ เบาะก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเบาะยังสวยครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 3,100 นะครับ 3,100 โฟวินปกตินะครับ ด้านหลังไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตัวนี้ได้ดันหน้าผานหลังนะครับผานที่ได้เป็นผาน5นะครับของ Big Tractor นะครับ ผาน Big Tractor นะครับผาน5 175,000 บาท ลูกค้าได้ไปนะครับ L4508 ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆด้านหน้าก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างแห้งๆนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ 081-768-2479 097-971-2677 ครับ ยางดีทั้ง4เส้นนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง 175,000 บาทครับผม สำหรับ L4508 ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ